สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภนะคะ เช้าวันที่ 30 เนาะ สิ้นเดือนนะคะทุกคน ขอโชคขอลาภ ขอ 3 ตัวตรงเจ้าที่เจ้าทางนะคะ งวดก่อนก็ไปแค่ 7 นะคะ งวดก่อนไปแค่ 7 ให้ 72 ห้วย บ่แม่นเพิ่นบอกว่า 7 สองตัวบ่ค่ะ เฮาแปลบ่เป็นเนาะ โอ้ อันลูกหลานก็ขอแบบตรงๆ แหน่เด้อค่ะ แปลเองก็แปลบ่เป็นค่ะ แปลไม่เป็นนะคะทุกคน เพิ่นอาจสิบอกว่าให้ 7 สองตัวจังซี้เนาะ หวยออกแล้วอะไรก็แม่นนะคะ งวดก่อน 726 นะคะ ก็ไปหวยฮานอยก่อนเนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปังนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มาเปิดโชคเปิดลาภนะคะ สักวันนะคะ ต้องเป็นของเรานี่แหละค่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ต้องมีสักวันที่แตก 3 ตัวตรงไปเบาๆ นะคะ ทางช่องนะคะ ทางช่องก็มีทั้งเลขสูตร เลขธูปนะคะ พึ่งดวงด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางเนาะ ขอโชคขอลาภจากเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นค่ะ จักสิมาแนวใดค่ะ อ้าว คือเก้าก่อนหมู่อีกแล้วค่ะ อิหยังเนาะบาดนี้ 9 นะคะ ทุกคน 9 นะคะ คืออยู่บ่เก้า อ้าว ลองดูนะคะ 9 ก็หายไปหลายงวดแล้วนะคะ ทุกคน 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน เพิ่นว่า ปิ้นหัวเป็น 6 โลดค่ะ ลองดูค่ะทุกคน 9 มาตัวแรกเลยนะคะ มาลุ้นตัวที่ 2 กันนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมา มาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงกันนะคะ ทุกคน อ้าว ทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุด พินิจพิจารณาวิเคราะห์ ถ้าดวงเราสมพงษ์กันนะคะ ดวงเราขึ้นนะคะ มือเราหมาน มือเราเฮง มือเราปัง ก็คงจะได้โชคร่วมกันล่ะค่ะทุกคน อ้าว พินิจพิจารณาวิเคราะห์นะคะ แนวทางช่องแอดนะคะ เอาไปเป็นข้อมูลเด้อ เอาไปเป็นข้อมูล เอาไปเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะคะทุกคน เพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อนะคะ ซื้อหาลอตเตอรี่บ่เขาเอิ้น สลากค่ะ สลาก แอดแฮงเว้าบ่ค่อยชัด อย่าถือสาแอดเด้อค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ลิ้นแข็งค่ะ ไปลองดูค่ะ เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางนะคะ แนวทาง มีเลขฟงเลขฝัน เลขนู่นเลขนี่เลขนั่น แอดก็บอกหมดนะคะ แต่ว่าทุกท่านจะเอาไปวิเคราะห์ดูค่ะ เอาไปวิเคราะห์ เอาไปกลั่นกรองดูอีกทีนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลอะไรแอดก็ให้หมดนะคะ ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหวยออกมานะคะ ว้าย จะมากรี๊ดทีหลังเพื่อนไม่ได้ เพิ่นสิด่าหัวเอาเด้อค่ะ เพิ่นสิด่าหัวเอาเด้อ อ้าย หวยออกแล้วจั่งมากรี๊ดว่าซั่น มันก็สิเป็นจั่งซั่นไปเนาะค่ะเนาะ ประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ บอกก็บอกหมดโลดเด้อแอดบาด เอาลองดูค่ะ ลองดูแบ่งปันกันค่ะ แบ่งปันกันนะคะ ทุกแนวทางนั่นแหละค่ะ มีเข้ามีหลุด ไม่มีใครจะรู้หวยออกตัวไหนหรอกค่ะ ใครชอบตัวไหนก็จัดโลด เลขตรงใจของตัวเองก็ค่อยจัดนะคะ เลขตรงใจของตัวเองก็ค่อยจัดค่ะ ขัดก็ผ่านเท่านั้นตัว วันพุธนะคะ วันพุธงวดที่ผ่านมามันออกเบิ้ลนี้33นะคะ ดูสถิติหรือยังเป็นสถิติที่ดีนะคะ เป็นสถิติที่ดี เป็นแนวทางที่ดีเลย เพราะว่าพวกสถิตินี่มันชอบออกคล้ายๆกันนะคะ ถึงจะไม่ออกเลขเดียวกันก็ช่างนะคะ แต่ว่ามันจะมาคล้ายๆกันนะคะ เหมือนสถิติวันจันทร์ที่แอดให้ดูเห็นไหม มันมาเบิ้ลมาหาม มันก็มาเบิ้ลมาหามนะคะ บนตลอดเลยนะคะ ทุกคนสังเกตเอาค่ะ สถิตินี่เป็นอะไรที่แอดชอบมากนะคะ แต่มันไม่ได้แบบว่าจะเข้าทุกงวดนะคะ ไม่ได้ว่าจะเข้าจะเหมือนกันจะออกแบบเดียวกันทุกงวดนะคะ แต่ว่าเลขมันก็จะแบบคล้ายๆกัน แล้วก็สังเกตเอาประมาณพวกเบิ้ลพวกหามพวกเฮ้ยบนเบิ้ลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตเอาค่ะ ทุกคนสังเกตดีไรกับตายคือแอดนี่แหละค่ะ <laughs> สังเกตเนาะสังเกตก็สังเกตอยู่ค่ะ แต่ก็ไปสูตรตัวเองเหมือนเดิมนะคะ สูตรก็พาเขาป่าค่ะ บางงวดสูตรก็พาเขาห้างนะคะ อ้าวเจ้าที่เจ้าทางมาแล้วค่ะ อาจจะเบิ้ลอีกไหมถ้าเบิ้ลก็จะเป็นอะไรเบิ้ลก็จะเป็น 6699 0011 นะคะเพราะแอดชอบแปล0เป็น1นะคะ91ค่ะทุกคน นั่นโตเน้นสูตรลักเขาเลย61ค่ะกราฟหัวเป็น61ทันทีเลยค่ะ อ้าวเลขไหลเรามาแล้วนะคะ เลขไหลเรามาแล้ว1ตัวเอาขอเลขไหลสัก2ตัวนะคะ เลขไหลเราเดือนตุลาคม น่าจะใช้ได้ถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะ เลขไหลตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ คัดกรองแล้วนะคะ แอดเลือกสูตรนี้ละค่ะ ทุกคนเลขไหลนะคะเลขไหลประกบคู่เรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไหลขึ้นเด่นแล้วค่ะ ไหลขึ้นเด่นนะคะ ลองดูนะคะ ความมั่นใจที่เหือดหายไปก็จงกลับมาวสันตีอ้าวขอเลขไหลเลขไหลเรามาแล้วนะคะ เลขไหลเรามาแล้วอ้าวมีเลขไหลแล้วครับรอดแล้วงวดนี้หนึ่งตีหนึ่งมาแล้วค่ะ เลขไหลมาขออีกตัวหนึ่งค่ะ ขออีกตัวหนึ่งขอเลขไหลเขาอีกตัวหนึ่งนะคะ เลขไหลเราอีกหนึ่งตัวนะคะสิมาตัวใดจัดมาค่ะ อัดไปค่ะอัดโอ้ยเลขคืองามเถอะเฮ้ยข่อยมักกูได้หวยไม่ออกนานแล้วในตัวนี้ไม่แน่เด้อค่ะ โอ้ยแอดก็มักอยู่เด้ น่าเจ้าที่เจ้าทางเอาให้มันส้นก็เลขตารางนั่นค่ะ ลูกสิไปจัดคักๆเบิ่ง จากที่หลงทิศหลงทางไปนะคะ งวดนี้นะคะ เราจะเอาคืนนะคะ ขอเลขไหลสองตัวโหลดค่ะ เลขไหลจัดมาค่ะ เอ้ย ขั้นเขียว ขอสามตัวตรงให้ลูกเนี่ยจ้ะ มันสิมาตัวเด็กก็สิเก่งก็เฮาแท้หวยลาวพัฒนา ไปเบาๆค่ะ ทุกคนไปเบาๆเย่เขาได้กินเท่าไหร่ วันนี้ละเฮาเสียเอาคืนวันพุธนะคะ วันพุธวันของเราแล้วนะคะ เพราะว่าวันศุกร์ก็จะปราบเซียนอีกเด้ โอ้ยวันศุกร์มีเคสขยาดค่ะ บ่เป็นเลขไหลเฮาบอกหัวม้วนๆมาแล้ว2หรือ3ค่ะ ขอเป็น2นะคะ ขอเป็น2นะคะ เอา3ก็ได้3ก็เม็ดเดียว มันก็หลายผลโพดเนาะหวยลาวเนาะ FC ก็มีทั้งอัน FC 6ตัวล่างก็มีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ว่ากันค่ะ ทุกคนแบ่งปันแนวทางกัน ตัวไหนที่คิดว่าดีคิดว่าเด็ดจัดไปเลยค่ะ เอาเลขคือเป็นล่างๆนะเฮ้ย2 2 2โอ้ย2คักๆเลยนี่ค่ะ2หรือ3 2หรือ3โอ้ยว่ามันเสียหมด2อัดไหมค่ะแตกค่ะงวดนี้มั่นใจอะสันโอ้ยข่อยคือมั่นใจถึงงวดนี้อัดแม่อัดแม่ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น6699 110022นะคะโอ้ยเสียดข่อยแล้ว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 เลขไหลมา2ตัวแล้วค่ะป้าดเลขไหลเข้ามาแล้วทุกคนเลขไหลมาแล้วอัดอัดไหลมา2ตัวเลยนะคะงวดนี้นะคะบ่พลาดเจ้าที่เจ้าทางมอบความมั่นใจให้แอดแล้วนะคะโอ้ยบ่ถึงงวดนี้สิถึงงวดใดเดี๋ยวนี้จัดเลยค่ะนั่นแหละแอดแปะหัวกลับหัวให้แล้วค่ะตัวเดียวกันกับตัวแปลงของ726เลยนะคะติดไว้ค่ะติดไว้มาแล้วค่ะค่ะเลขไหล2ตัวเอาแม่เม็ดเดียวขึ้นแล้วนั่นนั่นจัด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 มีแต่ตัวเน้นทั้งนั้นเอาลองดูค่ะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางโอ้ยงวดนี้ข่อยคือมากแท้โอ้งวดนี้สวยขนาดเลยค่ะถือใจแอดค่ะเลขไหลมาแล้วเลขตารางเขาแล้วค่ะเลขตารางเขาแล้วเซตคอยแล้วบาทนี้โอ้เลขไหลมา2ตัวห่วยบ่แม่นศูนย์สิดับอยู่บ่ค่ะเอาว่ากันไปตามสูตรเด้อค่ะบ่เกี่ยวกันกับแอดเด้อ <laughs> บ่เกี่ยวกันกับแอดเด้อค่ะแอดบ่มักเลขดับอ่ะแต่ว่าสังเกตเอาค่ะสังเกตเอาบ่เว้าหลายเด้ห่วยย่านเว้าแล้วไปหลุดคืองวดวันศุกร์พุ่นโอ้แอดก็บ่กล้าอันเว้าเด้ค่ะบ่กล้าเว้า แอดเห็น FC หลายคนอยู่ค่ะ FC หลายๆคนนะคะก็มีแต่คนบอกว่าโอ้ไม่กล้าพูดพุ่นนะแอดเห็นอยู่ค่ะแต่ว่าในใจคือสิคิดไปในทางเดียวกันแม่นบ่งวดก่อนนี่ก็บ่กล้าเว้าค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากตัดตัวใดก็ตัดเอาค่ะบ่กล้าเว้าเนาะย่านมันเป็นคือวันศุกร์ที่ผ่านมาแอดเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่ค่ะบ่กล้าเว้าเพิ่นว่า <laughs> สังเกตเอาค่ะสังเกตมีแต่ผู้แบบยึกยึกยักยักดิเอ้าข่อยบ่ได้เว้าเด้แอดบ่ได้เว้าเด้แอดบ่ได้เว้าตัวเลขออกมาเลยเด้บ่เกี่ยวกันกับแอดเด้อบาดนี้แต่อยากหัวเนาะสองเฮาโอ้ยเฮฮาปาร์ตี้ค่ะทุกคนไปเบาๆค่ะ ไปจังซี่ละ ยามมันสิรวยมันก็สิรวยนี่ล่ะค่ะสิได้นำกันเนาะทุกคนเนาะโอ้ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะ FC น่ารักทุกท่านเลยขอบคุณทุกการแบ่งปันด้วยนะคะทุกคนแอดก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาแบ่งปันแนวทางช่องของเรานะคะมีดีที่แบ่งปันกันนี่แหละค่ะมีดีที่คอมเมนต์นะคะทุกคนแบ่งปันกันแอดไม่หวงไม่ห้ามพื้นที่เลยนะคะแบ่งปันกันได้108,000ตัวเนาะโอ้ยหาเพิ่นมีตัวดีตัวเด็ดมาแบ่งปันแอดกระจอบคือกันค่ะ ช่องนี้บ่มีหวงมีห้ามค่ะลงได้เลยค่ะคอมเมนต์ได้เลยค่ะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะสิมานสิเฮงสิปังตัวใดค่ะจัดเอาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังตัดเอาค่ะมีตัวใดดีตัวใดเด็ดค่ะ อันบ่เว้าค่ะบ่เว้าค่ะบ่เว้าให้เฮาสังเกตเอาเด้อสังเกตเอาค่ะแอดก็บ่เว้าค่ะ <laughs> ย่านเว้าแล้วแบบ ย้อนเจ้าหั่นละแอดอีกแล้วโอ้ข่อยบ่กล้าข่อยบ่กล้าข่อยบ่กล้าแต่ว่าเอาเห็นเพิ่นคอมเมนต์อยู่บ่กล้าเว้าว่าซั่นพากันหัวขวน แต่ละคนบ่กล้าเว้าพุ่นนะ แอดก็บ่กล้าคือกันค่ะเอ้าขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ